ร้านกาแฟบ้านร้อยปี ดูแล้วเก่าแก่จริงๆเป็นบ้านไม้ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านกาแฟด้วย ข้างหลังเป็นสวน สวยจริง ต้นไม้เยอะ อยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ากรุงเทพ จริงๆแล้วก็เหมือนบ้านสมัยเด็กๆ ไอ้คันนี้นี่ ไม่เคยได้ยินชื่อยี่ห้อมาก่อน Binks Bins วิทยุธานิน วิทยุฟิลิป จักรยาน เอ๊ะ มอเตอร์ไซค์ด้วย ยี่ห้ออะไร อย่าบอกว่าฮาร์เลย์นะ ฮาร์เลย์จริงๆด้วย เออ ฮาร์เลย์เดวิดสัน ไม่รู้รุ่นไหน นี่เก้าอี้สถานีรถไฟ ข้างบนนี่เป็นรูปวาดเขา วังเขาหลวง หลังร้านทางเดินไปห้องน้ำมี ป้ายโฆษณาโค้กก็ ดูแล้วก็ไม่เก่าเท่าไหร่ แล้วก็มีจักรยานโบราณ สามล้อนี่สามล้อจังหวัดไหน ไม่รู้เหมือนกัน นี่คือร้านกาแฟบ้านร้อยปี จังหวัดเพชรบุรีบนถนนเพชรเกษม ช่วงขาเข้า กรุงเทพนะครับ ขึ้นไปชั้นสอง แต่ไม่ได้เปิดให้ขึ้น บ้านโบราณแบบมีระเบียงด้วย ด้านหลังบ้านเป็นต้นไม้ร่มรื่น